ซึ่งในรูปภาพนี้นะฮะเป็นภาพที่เขาโพสต์ออกมานะครับ แล้วก็จะสังเกตเห็นโค้ดลับได้ไม่ยากนะ ทุกคนเห็นโค้ดลับกันอยู่ใช่ไหม สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พล AlmondBON นะฮะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Friday Night Funkin' กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งคลิปนี้พี่ได้จัดทำขึ้นมาเป็นพิเศษเนื่องจากว่าน้องๆขอมากันเยอะมากๆเลยนะ เนื่องจากว่ามันมีข้อมูลหลุดล่าสุดที่ออกมาจากเหล่าผู้พัฒนา mod วี เอส กับ Imposter นะฮะ ซึ่ง Imposter ในเวอร์ชันต่อไปที่เขาจะออกมาเนี่ยมันเป็นเวอร์ชันที่สี่ใช่ไหมทีเนี้ยเขาได้ปล่อยเพลงออกมาเพลงหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็มีการปล่อย teaser ออกมาเป็น teaser สามนะ ซึ่งในคลิปนี้นะฮะ เดี๋ยวพี่จะทำการสรุปมายำมารวมกันให้ครบในคลิปเดียวเลยนะฮะสำหรับข้อมูลหลุดล่าสุดของเจ้า vs imposter v4 นะฮะ มาถ้าเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ เหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่นะฮะ แล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดอัปเดตต่อๆไปตอนที่พี่ลงนะครับ กดกระดิ่งกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดนะ อ่ะ มาถ้าเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยซึ่งต้องบอกทุกคนก่อนเลยนะครับว่าอันนี้ฮะเขาได้เอาตัวละครที่เป็น Imposter เขียวกับแดงเนี่ยมาสู้กับ Boyfriend ไปก่อนนะครับ ซึ่งเรายังไม่รู้นะว่าใน Imposter V4 จริงๆเนี่ยมันจะเป็นตัวละครแบบไหนนะครับ แต่ที่แน่ๆ อันนี้เขามาใส่เพลงที่มีชื่อว่า Double Trouble นะฮะ มาไปดูกัน
Three, two, one, go!
เออ เพลงค่อนข้างโหดใช้ได้นะ <laughs> เอ้ย เอาว่ะ น่าจะไหวอยู่ <laughs> มันมียกตัวไอ้สีเขียวขึ้นนิดนึงด้วย อืม เฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ เออ แต่เพลงมันดีนะ เออ เอ้ย เอาว่ะ ได้อยู่ ได้อยู่ โอ้โห โหดใช้ได้นะ เอาจริงๆ โอ้โห โอ้โห ถือว่าโหดใช้ได้เลยนะเพลงนี้ อยากเล่นตัวเต็มมากๆเลยแหละ ก็เดี๋ยวรอติดตามเขากันต่อไปนะครับสำหรับอันนี้ก็จะเป็นเพลงเดียวที่เขาปล่อยออกมาตอนนี้ให้ชิมน้ำจิ้มกันไปก่อนนะครับสำหรับข้อมูลต่อไปเดี๋ยวพี่จะพาไปดูนะครับ ข้อมูลแรกนะฮะจะมาจาก composer หรือว่าคนแต่งเพลงนะครับของ mod วี เอส กับ Imposter นั่นเองครับ ซึ่งมีชื่อว่า Rablin นะฮะ แต่ว่าใน Twitter เขาใช้ชื่อว่า Scablin นะครับ เขาได้บอกมานะครับว่าเขาจะปล่อยเพลง สอง ของ vs Imposter มาเนี่ย ก็ต่อเมื่อมี follower ใน Twitter เขาครบ หนึ่งพัน นะครับเห็นป่ะ ตอนนี้เขามีอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบสี่ คนแล้วนะครับ ก็น่าตื่นเต้น น่าติดตามดีนะ ถ้าเกิดใครๆอยากจะสนับสนุนเจ้าของ mod นี้ หรือว่าคนแต่งเพลงของ mod นี้ก็อย่าลืมไปเยี่ยมชมเขาใน Twitter นะครับ มาสำหรับข้อมูลที่สองนะฮะ เดี๋ยวพี่จะพาไปดูเจ้าของ mod เองเลยนะครับ ซึ่งเจ้าของ mod เนี่ยเขามีชื่อว่า Cloud โฟร์ นะครับ มาไปดูกัน สำหรับในส่วนนี้นะฮะ พี่ได้เข้ามาใน channel ที่มีชื่อว่า Cloud โฟร์ ไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ อันนี้เป็นเจ้าของ mod vs Imposter เลยนะ ซึ่งเมื่อประมาณวันที่ สาม ตุลาคมเนี่ย เขาได้ปล่อย teaser สาม ออกมาเป็น teaser ของ vs imposter v4 ใช่ไหมนะทีนี้เรามาดูกันนะฮะ มันเป็นเจ้าตัว Black Imposter นะ ถือมีดวิ่งไล่จ้วง ที่มองว่าอาจจะเป็นฉากวิ่งหนีวิ่งไล่กันหรือเปล่า อันนี้พี่ก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่เอาเป็นว่ามันดูน่าสนใจมากๆเลยนะ เดี๋ยวพี่จะใส่ลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับสำหรับคนที่อยากจะไปดูแบบเต็มๆนะเอออะไรประมาณนี้สำหรับข้อมูลนี้นะครับ พี่ไปเจอในช่อง Twitter ของ Cloud โฟร์ นะฮะ ซึ่งในตอนที่พี่ตัดต่อคลิปเนี่ย พี่ตัดต่อตอนเวลา ห้าทุ่มครึ่งนะครับ แล้วเขาได้ปล่อยข้อมูลนี้ออกมาเมื่อประมาณ ยี่สิบห้า นาทีที่แล้วก็คือแสดงว่าเขาเพิ่งปล่อยออกมาตอน ห้าทุ่มที่ผ่านมานี่เอง และนี่คือโพสต์ที่เขาปล่อยออกมาครับ เขาบอกว่า vs Imposter จะมีอัปเดตตอนฮาโลวีนนะฮะ มาในวันฮาโลวีนแน่นอนเตรียมตัวเล่นกันได้เลยนะ มีเพลงใหม่ มี bonus song แล้วก็มีการแบบผสมผสานกับของเก่าๆอะไรประมาณนั้นนะ แล้วเขาบอกว่าอ่ะให้ดูรูปภาพนี้นะ ในรูปภาพนี้มันมีโค้ดลับอยู่นะครับ ซึ่งในรูปภาพนี้นะฮะ เป็นภาพที่เขาโพสต์ออกมานะครับ แล้วก็จะสังเกตเห็นโค้ดลับได้ไม่ยากนะ ทุกคนเห็นโค้ดลับกันอยู่ใช่ไหม ทีนี้พี่ไม่ spoil ดีกว่านะ พี่ไปดูข้อมูลมาแล้วนะ แล้วพี่ก็รู้แล้วด้วยว่าโค้ดลับมันคืออะไร แต่พี่อยากให้น้องๆร่วมเล่นสนุกไปกับเขานะครับ พี่จะไม่ spoil แล้วกันนะ เอาละครับสำหรับ leak หรือว่าข้อมูลต่างๆที่ปล่อยออกมาจากทางผู้พัฒนาหรือว่าทางคนที่เขาแต่งเพลงก็จะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับการรับชมคลิปพี่พล AlmondBON นะฮะอย่าลืมกดไลค์กด sub กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับถ้าเกิดใครมีข้อมูลอะไรอย่าลืมคอมเมนต์มาแชร์กันได้เลยนะฮะเอ้ยอาจจะแบบไปรู้ข่าวอะไรมาว่ามี leak เพิ่มตรงนั้นตรงนี้นะมามาแชร์กันนะครับสำหรับคลิปนี้พี่พล AlmondBON ขอลาไปก่อนครับทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะและเดี๋ยวเจอกันที่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ